ร้านโกพงเจ้าเก่ากาแฟโบราณ ตั้งอยู่ภายในตลาดสดเทศบาลนครตรัง ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมือง จังหวัดตรัง เป็นร้านเล็กๆที่มีโต๊ะเก้าอี้วางไว้ให้บริการแค่ 5-6 ชุด แต่เป็นร้านกาแฟเก่าแก่ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ เป็นเวลากว่า 60 ปีแล้ว โดยล่าสุด น้องเกดหรือนางสาวอัสดีบุญคงเกิด อายุ 32 ปี ทายาทรุ่นที่ 3 ยังคงขายกาแฟด้วยการชงชา หรือกาแฟสูตรโบราณใส่ในกระป๋องนม หรือจะเป็นการใส่ถุงผูกด้วยเชือก เพื่อให้ลูกค้าสามารถหิ้วกลับบ้านไปได้ ซึ่งในปัจจุบันจะหากินแบบนี้ได้ยากมากแล้ว เพราะต่างก็หันไปใส่แก้วกันทั้งหมด โดยน้องเกดบอกว่าร้านกาแฟโบราณแห่งนี้เปิดมายาวนานไม่ต่ำกว่า 60 ปีแล้ว และตนถือเป็นทายาทรุ่นที่ 3 ซึ่งได้สืบทอดมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ ส่วนเมนูเครื่องดื่มจะมีขายทั้งชาร้อน กาแฟร้อน โอเลี้ยง และอื่นๆ ในราคากระป๋องละ 15 บาท แต่ถ้าเป็นแบบเย็นจะขายในราคาถุงละ 20 บาท ซึ่งปัจจุบันหากินแบบนี้ได้ยากมากแล้ว และตนจะใช้กระป๋องนมใหม่แบบวันต่อวันเท่านั้น ทำให้ยังเหลือเพียงร้านเดียวในจังหวัดตรังที่ยังคงสืบทอดต่อกันมา ส่วนรสชาติเครื่องดื่มของทางร้าน จะเน้นความหวานของนม และความหอมของกลิ่นชาหรือกาแฟ โดยร้านโกพงเจ้าเก่ากาแฟโบราณ จะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3 โมงเย็น
เปิดมาประมาณ 60 ปีแล้วค่ะนี่เป็นรุ่นที่ 3 ก็ตอนนี้ก็ขายแบบโบราณเหมือนเดิมค่ะ กระป๋อง 15 บาทค่ะ ถ้าเป็นเย็นก็ถุง 20 ในส่วนของกระป๋องนมเป็นกระป๋องนมที่ใช้ใหม่วันต่อวันค่ะ มาชิม กาแฟโบราณโกเม้งเจ้าเก่าได้นะคะ ยังขายเหมือนเดิมเอาแวะชิมกันได้หลังตลาดค่ะ